โมเมนต์เล็กๆ ที่อบอวลไปด้วยความอบอุ่นหัวใจในมหกรรมกีฬา SEAGAMES 2023 กลายเป็นภาพจำที่แฟนกีฬาไทยและชาวอาเซียนพูดถึงกันไม่รู้จบ เมื่อพี่แนน ทัดดาว นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ผู้เป็นทั้งแรงบันดาลใจและรอยยิ้มของใครหลายคน ได้เจอกับเหตุการณ์แสนเรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยความหมาย เมื่อมีน้องนักกีฬาหรือแฟนกีฬาจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเมียนมา เดินเข้ามาขอถ่ายรูปด้วยสีหน้าที่เต็มไปด้วยความเขินอาย ความเคารพและความชื่นชมภาพนั้นไม่ใช่แค่ภาพถ่ายธรรมดา แต่เป็นภาพสะท้อนของมิตรภาพความเท่าเทียมและพลังบวกของกีฬาที่เชื่อมโยงหัวใจของผู้คนต่างเชื้อชาติ ต่างภาษาให้มาอยู่ร่วมกันในช่วงเวลาสั้นๆ อย่างงดงาม ทัดดาวในฐานะนักกีฬารุ่นพี่ที่ผ่านสนามแข่งมาอย่างโชกโชน ไม่ได้มีเพียงฝีมือในสนามที่โดดเด่น แต่ยังมีบุคลิกที่อ่อนโยนเป็นกันเองและเต็มไปด้วยความเมตตานั่นทำให้เธอไม่ได้เป็นแค่ฮีโร่ของแฟนกีฬาไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นที่รักของแฟนกีฬาทั่วทั้งอาเซียน การที่น้องจากทีมเมียนมาหรือแฟนกีฬาชาวพม่ากล้าก้าวเข้ามาขอถ่ายรูป แสดงให้เห็นถึงความกล้าความศรัทธาและความรู้สึกดีๆ ที่มีต่อพี่นักกีฬาคนหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายในบรรยากาศการแข่งขันที่ตึงเครียดและเต็มไปด้วยความกดดัน ในวินาทีนั้นรอยยิ้มของทัดดาวที่ปรากฏออกมาอย่างเป็นธรรมชาติ กลายเป็นสัญลักษณ์ของคำว่า น้ำใจนักกีฬา อย่างแท้จริงเธอไม่ได้แสดงท่าทีเหน็ดเหนื่อยหรือห่างเหินจากความเป็นซูเปอร์สตาร์แต่กลับโอบรับคำขอด้วยความยินดี ยืนเคียงข้างกันถ่ายรูปด้วยรอยยิ้มที่จริงใจโมเมนต์นี้ถูกบันทึกไว้ทั้งในกล้องถ่ายรูปและในหัวใจของผู้ที่ได้เห็น เพราะมันไม่ต้องมีคำพูดมากมาย ไม่ต้องมีพิธีการใหญ่โตแต่กลับสื่อสารความรู้สึกดีๆ ได้อย่างชัดเจน SEAGAMES 2023 ไม่ได้เป็นเพียงเวทีการแข่งขันเพื่อชิงเหรียญรางวัล แต่ยังเป็นเวทีแห่งการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม มิตรภาพและความเข้าใจระหว่างประเทศการที่นักกีฬาจากชาติหนึ่งได้รับความชื่นชมจากอีกชาติหนึ่ง เป็นเครื่องยืนยันว่ากีฬาเป็นภาษาสากลที่ทุกคนเข้าใจร่วมกันได้ แม้จะพูดคนละภาษาแต่รอยยิ้มการเคารพและการให้เกียรติสามารถสื่อสารได้โดยไม่ต้องแปล สำหรับแฟนกีฬาชาวไทยโมเมนต์นี้สร้างความภาคภูมิใจอย่างยิ่ง เพราะมันสะท้อนภาพลักษณ์ที่ดีของนักกีฬาไทยในสายตาชาวโลก ทัดดาวไม่ได้เป็นแค่ตัวแทนของทีมชาติในสนาม แต่ยังเป็นตัวแทนของวัฒนธรรมไทย ความอ่อนน้อมถ่อมตนและน้ำใจที่พร้อมแบ่งปันให้กับผู้อื่น การที่นักกีฬาจากประเทศเพื่อนบ้านรู้สึกกล้าที่จะเข้ามาขอถ่ายรูป แสดงให้เห็นว่าพวกเขารู้สึกปลอดภัยและได้รับการยอมรับ ซึ่งเป็นสิ่งที่มีคุณค่าเกินกว่าผลการแข่งขันใดๆ ในอีกมุมหนึ่งสำหรับน้องชาวพม่าที่ได้ถ่ายรูปกับพี่แนน ช่วงเวลานั้นอาจกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญในชีวิต การได้ใกล้ชิดกับนักกีฬาระดับทีมชาติที่ตนเองชื่นชม อาจเป็นพลังผลักดันให้ตั้งใจฝึกซ้อมมากขึ้น มีความฝันที่ชัดเจนขึ้น และเชื่อมั่นว่าความพยายามสามารถพาไปสู่จุดที่ยืนเคียงข้างไอดอลได้จริง ภาพถ่ายหนึ่งใบอาจกลายเป็นความทรงจำที่ถูกเก็บไว้นานแสนนาน และถูกเล่าให้คนรอบข้างฟังด้วยรอยยิ้มไม่รู้จบ โลกโซเชียลมีเดียในช่วงเวลานั้นเต็มไปด้วยการแชร์ภาพและคลิปของโมเมนต์ดังกล่าว พร้อมข้อความชื่นชมทั้งจากชาวไทยและชาวต่างชาติ หลายคนกล่าวถึงความน่ารักความเป็นกันเองและความอบอุ่นที่สัมผัสได้แม้จะเป็นเพียงภาพผ่านหน้าจอ บางคอมเมนต์บอกว่านี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้รักกีฬามากขึ้น เพราะนอกจากความมันในเกมแล้ว ยังได้เห็นด้านที่สวยงามของมนุษย์ที่มีต่อกัน ทัดดาวเองเคยให้สัมภาษณ์ในหลายโอกาสว่า เธอมองว่าการเป็นนักกีฬาไม่ได้หมายถึงการเอาชนะคู่แข่งเพียงอย่างเดียว แต่คือการเป็นแบบอย่างที่ดีการให้กำลังใจและการสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนอื่น โมเมนต์ถ่ายรูปเล็กๆนี้จึงสอดคล้องกับแนวคิดและตัวตนของเธออย่างชัดเจน มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลลัพธ์ของทัศนคติที่ดีและหัวใจที่เปิดกว้าง ความสัมพันธ์ระหว่างไทยและเมียนมามีประวัติศาสตร์ยาวนาน ทั้งในด้านวัฒนธรรมสังคมและกีฬา SEAGAMES จึงเป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมโยงผู้คนจากทั้งสองประเทศให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น โมเมนต์นี้ช่วยลดภาพความเป็นคู่แข่งในสนาม และเพิ่มภาพความเป็นเพื่อนมนุษย์ที่เคารพและชื่นชมกัน การแข่งขันอาจจบลงเมื่อเสียงนกหวีดดังขึ้น แต่ความทรงจำดีๆจะยังคงอยู่ต่อไป เมื่อมองลึกลงไปโมเมนต์นี้ยังสะท้อนบทบาทของนักกีฬาหญิงในสังคมยุคใหม่ พวกเธอไม่เพียงแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งทางร่างกาย แต่ยังแสดงถึงความอ่อนโยนความเป็นผู้นำ และความสามารถในการเชื่อมโยงผู้คน ทัดดาวในฐานะนักกีฬาหญิงคนหนึ่ง แสดงให้เห็นว่าความสำเร็จไม่ได้ทำให้ห่างไกลจากผู้คน แต่กลับทำให้มีโอกาสส่งต่อพลังบวกได้มากขึ้น หลายคนที่ได้เห็นภาพนี้อาจนึกย้อนถึงความทรงจำของตัวเองในวัยเด็ก วันที่เคยมีไอดอลเคยฝันอยากเข้าใกล้อยากขอลายเซ็นหรือถ่ายรูปและเข้าใจความรู้สึกตื่นเต้นเขินอายและดีใจจนพูดไม่ออกโมเมนต์ของน้องพม่ากับพี่แนนจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นความรู้สึกสากลที่ทุกคนเคยสัมผัสทำให้ภาพนี้เข้าถึงหัวใจของผู้ชมได้อย่างง่ายดาย ในโลกที่ข่าวร้ายและความขัดแย้งถูกนำเสนออย่างต่อเนื่อง ภาพเล็กๆขององค์การขอถ่ายรูปกลับกลายเป็นเหมือนแสงสว่างที่เตือนใจเราว่า ยังมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเสมอยังมีรอยยิ้มที่จริงใจและยังมีความหวังที่ถูกส่งต่อผ่านการกระทำเล็กน้อย กีฬาจึงไม่ใช่แค่เรื่องของคะแนนหรือเหรียญรางวัล แต่เป็นพื้นที่ที่มนุษย์ได้แสดงด้านที่ดีที่สุดของตัวเองออกมา เมื่อ SEAGAMES 2023 ผ่านพ้นไปเหรียญรางวัลอาจถูกจัดเก็บสถิติอาจถูกบันทึกแต่โมเมนต์ประทับใจแบบนี้จะยังคงถูกพูดถึง ถูกแชร์และถูกจดจำมันจะกลายเป็นเรื่องเล่าที่สะท้อนคุณค่าที่แท้จริงของกีฬา และย้ำเตือนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดอาจไม่ใช่ชัยชนะเหนือผู้อื่น แต่คือชัยชนะเหนือใจตัวเองในการเลือกที่จะเป็นคนที่ดีต่อกัน ที่แนน ทัดดาวกับคำขอถ่ายรูปง่ายๆจากน้องชาวพม่าจึงไม่ใช่แค่ภาพถ่ายหนึ่งใบแต่เป็นสัญลักษณ์ของมิตรภาพไทยพม่า เป็นบทเรียนเรื่องน้ำใจนักกีฬา และเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครอีกหลายคนที่ได้เห็น ให้เชื่อว่าความเมตตาและรอยยิ้มเล็กๆ สามารถสร้างผลกระทบที่ยิ่งใหญ่ได้ และในโลกของกีฬาบางครั้งโมเมนต์ที่งดงามที่สุดอาจไม่ได้เกิดขึ้นในสนามแข่ง แต่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆ ระหว่างหัวใจของผู้คนที่เปิดรับซึ่งกันและกันอย่างแท้จริง